เอาละครับผมสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม ARK Survival The Center นะครับผมเมื่อ part ที่แล้วนะครับเราได้ทำการนะครับพา Elder มังกรนะครับไปเก็บเลเวลแล้วก็เลเวลตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวในวันนี้ผมจะมาทดสอบนะครับสนามพลังให้ดูกันว่าจะมี damage แรงขนาดไหนนะครับผม เริ่มจาก Elder นะครับ Dragon Godling ก่อนเลยครับผม ตัวนี้ชื่อว่าบาด็อกนะครับ พลังไฟครับจัดไปครับ 4,193,070 นะครับผมแต่ว่าเสียหายมา2ชั้นเลยนะครับแสดงว่า น่าจะเป็น8ล้านกว่าๆนะครับสำหรับพลังไฟ เดี๋ยวลองการตบดูดิ ตบไม่โดนเดี๋ยวเดินมาใกล้ก่อน โอเคการตบการกัดธรรมดาครับ 829,296 ครับผม การทุบพื้นครับจัดไปครับ 2,143,124 ครับโอเคทีนี้ตานะครับ Black Heart Godling ครับผม มาดูกันว่าจะแรงขนาดไหน Black Heart Godling นะครับ damage อยู่ที่3ล้านนะครับ48,744 หรือว่ารวมกันแล้วก็ประมาณ6ล้านนะครับผม พลังกัดธรรมดา 592,811 นะครับ พลังทุบพื้นครับ ปุ้งเข้าไปครับ 1,609,059 ครับสรุปเลยก็คือว่าไอตัวสีม่วงนะครับถึงว่าเราจับมาเลเวลเยอะกว่าตัวสีแดงแต่ก็ damage นะครับน้อยกว่ามากๆเลยครับ ตอนนี้ damage ตัวสีม่วงนะครับอยู่ที่ 840,000 ครับแต่ว่า damage ของตัวบาด็อกนะครับอยู่ที่ 690,000 แต่มี damage ที่แรงกว่าตัวสีม่วงนะครับนิดหน่อย แสดงว่าไอตัวสีแดงนี่ damage แรงมากๆเลยทีเดียวครับตัวสีม่วงน่าจะไปเน้นในส่วนของ speed หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม แต่ว่าตัวสีแดงมันจะมีอุปกรณ์ในการช่วยเพิ่ม damage ด้วยนะครับคือตัวนี้ครับผม Primitive God Artifact แต่เวลาเราถอนแล้วก็ damage ลงมาอยู่ที่3ล้านกว่าเช่นกันนะครับ ก็ยังคงแรงกว่าตัวสีม่วงอยู่เหมือนกันนะครับผมนี่ครับแรงกว่าสีม่วงอยู่ประมาณ 100,000 นะครับผมถึงว่าจะไม่ได้ใส่ก็เถิด โอเคการใส่ก็เพิ่ม damage มาอีก1ล้านนะครับโอเคครับผมวันนี้ก็จะพาตัวนิ่มหินนะครับมาเก็บเลเวลแล้วก็หลังจากที่เราได้เลเวลนะครับสักระยะหนึ่งผมก็จะพานะครับไปลุยกับบอสวันนี้ที่เราจะเข้าไปฆ่าก็น่าจะเป็น Blood Mother นะครับผมโอเคเดี๋ยวจะเริ่มนะครับเก็บเลเวลครับจากแรด2ตัวนี้ก่อนเลยครับผมกิ้งไปเข้าปะทะเลย โดนไหม ปุ้งเข้าไปโอ้โหไม่เป็นอะไรเลยเฮ้ยมันตามเหมือนจะไม่รุนแรงเลยครับการกิ้งคล้ายๆกับโซนิกเลยนะครับผมหันไปหันไปหันไปสู้มันตัวนี้ผมตั้งชื่อไว้ว่าหินผานะครับผม เข้ามาเลยพวกเข้ามาเลยพวก โอ้ยโดนลุมสาม จะไหวเหรอจะไหวเหรออย่างนี้ไม่น่าจะไหวตายไปหนึ่งศพเข้ามาเลยเพื่อนเข้ามาเลยจัดให้ เฮ้ยตีดิตีดิเมื่อกี้มันไม่ยอมตีครับผมตีไปหินผาสู้เขาเร็วเร็วเร็วหนีไปหนึ่งตัวเร็วตามมันไปตามไปก่อนกิ้งตามไปกิ้งตามไปโอ้กิ้งตามไม่ได้ครับไอตัวนี้ขวางอยู่อย่าขวางอย่าขวางดิวะเฮ้ยทำไมตัวด้านขวานี่อึดจังวะโอ้โหเลือดลงมาครึ่งหนึ่งแล้วครับจะไหวไหมเนี่ยเหมือนจะไม่ไหวเลยโดนลุมแบบนี้ต้อง up damage ช่วยครับขอสัก1ขั้น2ขั้นแล้วกัน damage ไป 2,500 แล้วผมฟาดไปกระจุยวิ่งหนีเหรอวิ่งหนีเหรอตามนี่ตามนี่กลัวอะไรตามไปตามไปหินผาลุยอุ้ยมันหลบ <laughs> มันเลี้ยวหลบ เลี้ยวหลบเหรอเดี๋ยวขี้ก่อนขี้ก่อนแป๊บนึงฟาดโอ้โหไม่ตายเหนียวเหนียวเหรอกระจุยไป เลเวล970เฮ้ยมาอีกหนึ่งตัวฟาดไป ตายไหมตายไหมวิ่งหนีเลยครับ และเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าจะชอบวิ่งหนีเดี๋ยวจะ up speed ก่อนจะได้ตามมันทัน speed เอาไปที่400เลยครับผมเดี๋ยวเจอกันน้องเดี๋ยวเจอกันฟาดไปมาหนีไหมไม่หนีนะครับ รอบนี้ไม่หนีก็ตายสิเรียบร้อย ตัวนี้สามารถที่จะเก็บเนื้อได้ด้วยนะครับผมนี่ ได้เนื้อมาเพียบเลย จัดการฝั่งนี้ต่อวันนี้จะล่าแรดนะครับเกะกะหน้าบ้านลกโลกเหลือเกินโอ้โหกิ้งไปเมื่อกี้เลือดออกเลยครับผมเข้ามาเข้ามา มาได้เลย ตายไหมตายไหมตายไหมกระจุยไปเลเวล 1,060 เฮ้ยตัวหนักแล้วตัวหนักแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ลืม up น้ำหนักครับผม น้ำหนักเอาไปที่ 3,000 เลยนะครับ 4,000 แล้วกดเกินไม่เป็นไรทีนี้มาจัดการแมมมอสตัวนี้ต่อเลยครับผมกิ้งไปชนไปหินผาชนไปเป็นไงไม่เป็นไรเลยโอ้เสียเลือดแค่ถากๆเองนะครับถ้ากลิ้งไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ กด C กด C ก็ตีหางได้นะครับ สามารถกดได้ทั้ง2อย่างเลยเฮ้ยแต่กด C มันแทะเนื้อไม่ได้นะ ต้องเป็นการคลิกซ้ายนะครับถึงจะแทะเนื้อได้และกด C ไว้ใช้ทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวผมจะลองคลิกซ้ายนะครับตีก้อนหินดูครับผมก้อนหินแตกไหมไม่แตกครับทีนี้ลองกด C นะครับผม อ๋อการกด C นะครับเอาไว้ฟาร์มสิ่งของโอ้โหเพิ่งรู้นะครับผม โอเคทีนี้จัดการแมมมอสให้หมดเลยเคลียร์ให้หมดบริเวณนี้ต้องโล่ง เข้ามาเพื่อนเข้ามาเพื่อนเดี๋ยวจะอัด speed แบบรัวๆมากๆจัดไปตายหนึ่งศพ speed 400ดูเหมือนจะไม่พอครับ800เลยได้ไหม มันช้าเกินไปไม่ทันใจวัยรุ่น800ถึงหรือเปล่า โอเค speed ตอนนี้ไป815เลยครับมาดูกันว่าจะไวหรือเปล่ามันก็เหมือนไม่ได้ไวขึ้นเท่าไหร่นะเนี่ย จัดมาเพื่อนจัดมาเข้ามาเลย ฟาดไปเรียบร้อย ไปด้านนู้นต่อแรดเพียบกลิ้งไปก่อนกลิ้งก่อนอู้กลิ้งโคตรไวโอ้ วิ่งไม่ไวเท่าไหร่แต่กลิ้งไวสุดๆครับผมเดี๋ยวขอเพิ่ม damage เลยแล้วกันอยากจะชนแบบ ทีเดียวดับอะ ต้องการให้แบบทีเดียวตายครับ ตอนนี้ damage นะครับ 30,000 นะครับ206ลองแรดตัวนี้ดูครับผมจัดไปปุ้มเข้าไปหนึ่งทีตายครับ ตอนนี้น่าจะเหมือนโซนิกแล้วครับเรา ไวเหนือแสงแล้วก็รุนแรงด้วยไอ้กวางตัวนี้ปล่อยไว้แล้วกัน ฟาดไปกระเด็นครับผมและตัวนู้นเต็มตัวได้ชาร์จตุ้มเข้าไปทีเดียวเลเวล95ไปหินผาด้านนู้นต่อ หมดหรือยังมีกวางอยู่ จัดไปให้เบาๆหน้าหงายกระเด็นตัวนี้ต่อตายนั่นแหละ อยากให้แบบมันมาลุมเยอะๆไม่มีเหรอ จุดไหนที่จะหาได้แบบเยอะๆมาลุมเราวะเนี่ยตอนนี้กิ้งทีเดียวตายหมดแล้วนะครับผม ช้างแมมมอสตัวนี้ดูดิ กด C ฟาดกด C ฟาดก็ตายเช่นกันนะครับแจมแจมนี่กระจุย แมมมอสตัวนู้นอีกหนึ่งตัวครับยังเหลือรอดมาอยู่ครับผมชาร์จไปตุ้มก็ให้เรียบร้อย โอเคทีนี้ขึ้นด้านบนต่อเลยครับผม เวลาเราไปไหนมาไหนเราก็กิ้งไปไงง่ายดี ไวกว่า นี่นกก็ไม่รอด โอ้โคตรพิ้วเลยครับผมกิ้งกิ้งกิ้งกระจุยไปน้องเรียบร้อย กิ้งได้แบบยาวๆใครขวางวันนี้ตายหมดแน่นอน ผมอยากจะให้มันมีสายที่เป็นสีน้ำเงินด้วยนะ แบบว่าแทะเนื้อได้อย่างเงี้ยสุดยอดเลยแจ่ม จัดให้แก๊งนี้ตายหนึ่งศพตัวที่เหลือก็ฟาดไปตายสอง ไอ้สีขาวนี่ด้วย เข้ามาเข้ามา เข้ามาให้หมดเลยเพื่อนเร็ว ไปไหนหมดแล้วว่าเมื่อกี้เหมือนจะมีตัวเข้ามาลุยไอ้ตัวนี้ทำไมไม่ช่วยเพื่อนตายไปซะไอ้น้อง นกนกนกแย่งเนื้อเราเหรอแย่งเนื้อเราเหรอฟาดไปฟาดไปไม่โดนว่ะ เดี๋ยวรอมันวนกลับมาก่อน ไปไหนแล้วไปไหนแล้วอยู่ด้านหลังใช่ไหม โอเคเจอ จัดไปเรียบร้อยกระเด็นไปนู่นเลย ทีนี้ก็ไปด้านนู้นต่อเลยครับกิ้งไปยาวๆไม่มีใครทำอะไรเราได้ เจอช้างนะครับหนึ่งตัวครับผมเราสามารถที่จะวิ่งไปด้วยกิ้งไปด้วยได้นะครับตัวนี้เฮ้ยลอยโอ้โห มึงลอยไปได้ไงวะเนี่ยเมื่อกี้ไปสะดุดอะไรลอยวะบินเลย ดีไม่หล่นเหวถ้าหล่นเหวนี่ยุ่งครับเดี๋ยวมาลุยด้านนี้ต่อเลยครับผมมีทีเล็กนะครับกำลังกัดกับแมมมอสอยู่หนึ่งตัวครับผม จัดไปให้ชอบเสือกเว้ยกระเด็นไปทั้งคู่เลยลอยเก็บเนื้อต่อ แมมมอสแมมมอสโอ้โหไม่โดนวืดวืดวืด หันมาซ้ำเรียบร้อยเคลียร์ ทีนี้มาทางด้านนี้เจอมังกรด้วยเฮ้ยไม่ใช่มังกรนี่หว่าเควสซอล โดนหมาป่ากำลังไล่กัดอยู่เดี๋ยวพี่ช่วยเองน้องไม่ต้องห่วง พี่ช่วยตายตายไปทั้งคู่แหละไปสบายเลย นี่ฮะเฮ้ยตัวนี้ไม่ตายทำไมตัวนี้ไม่ตายอึดจัดอึดจัดเลเวล520แอนนูนากินะครับผมสองตัวนี้ เลือดก็เลยเยอะผิดปกตินี่ซ้ำไป เลเวลเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างยังไม่ได้ดูเลยเดี๋ยวผมจะเปิดดูค่าประสบการณ์ก่อนนะครับผม ตอนนี้นะครับเราได้ค่าประสบการณ์มา 154,000 แล้วนะครับ น่าจะอีกสักพักหนึ่งนะครับถึงจะเลเวลตันไม่เป็นไรไม่รีบครับผมจัดไปเรื่อยๆไอ้แรดต่อ ขึ้นด้านบนเลยหินผามีอยู่หลายตัวเหลือลูกมันไว้อย่าไปโดนลูกมันก็พอแล้วเดี๋ยวโดนด่า <laughs> มีน้องๆชอบด่าเวลาผมไปตีโดนลูกไดโนเสาร์บางทีไม่ได้ตั้งใจ จัดไปจัดไปมา กวางต่อนั่นแหละดีมาก ทีนี้ก็ไปทางด้านนู้นต่อเลยครับ ตอนนี้มีแรดกับช้างเหรอเดี๋ยวจัดให้เลยจัดให้เลยน้องตายตรงนี้ต่อตรงนี้ต่อจัดไปครับฟาดทีเดียวตาย2โอเคครับผมก็เดี๋ยวมาต่อกันที่เกาะลาวานะครับเฮ้ยเหมือนจะเห็น Black Heart Godling ครับผม1ตัวเข้าไปชาร์จเลยลุยเจอกับมังกรเทพเอ้ยฟาดไปอุ้ยไม่ตายอึดจริง อึดจริงอึดจริง ไหวหรือเปล่าไม่รู้ลองดู ถ้าไม่ไหวต้องโกยฟาดไป เอาตัวนี้มาลุยกับมังกรเทพเลยเหรอเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเป็นตัวอะไรเนี่ยอ๋อเป็นธรรมดาถ้าเป็น Elder ต้องรีบโกยเลยนะครับผมเฮ้ยตี Elite Dragon ตายไหมครับหนีหนีหนีจาหนีเหรอเนื้อตัวแวววาวครับจัดไปจัดไปเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาเข้ามาโอ้โหตายโคตรยากเลย อยู่ใกล้แล้วค่า stamina ลดลงรัวๆเลยนะครับผมจัดไปครับ Black Heart Godling ครับเจอตัวนิ่มหินนะครับผมเรียบร้อยไปหินผาไม่ธรรมดาอยู่แล้วไอ้น้อง มังกรต่อเลย come on come on come on นี่หน้าหงาย หัวร้อนอะไรเดียวหูยเลือดลงรัวๆเลยครับ เลือดตอนนี้เหลือประมาณเกือบจะครึ่งนะครับผม เลือดผมไม่ได้อัพเลยนะครับอยู่ที่ 20,000 นะครับ 2,440 เท่าเดิม อัพ damage ไปนิดหน่อยจริงๆก็ไม่นิดหรอกเยอะเลย อันนี้อะไร raptor เฮ้ยทำไมเพื่อนทำไมเพื่อนจัดไปเพื่อนนะมาเข้ามาได้เลยมีเท่าไหร่เข้ามาฟาดไปทีเดียวตายโอ้ยตาย5ตัวเลยอ่ะโอ้ เมื่อกี้จะพูดว่าตาย4มันดันตาย5เอ้ยตัวเฮ่ต่อเรียบร้อย เดี๋ยวจะขึ้นไปลุยบนยอดภูเขาไฟด้วยครับวันนี้ โอเคคิดว่าตอนนี้น่าจะได้เวลาที่จะอัพเลือดแล้วนะครับผมเพื่อความโหดแบบเต็มพิกัด เลือดจะเอาไปที่1 ล้านนะครับผม ตอนนี้มา 1,412,939 stamina ที่ 4,000 ครับ แล้วก็ damage ต้องการที่ 80,000 นะครับผมไม่แน่ใจว่าถึงหรือเปล่าที่เหลือผมจะอัดเป็น speed เลยครับตัวนี้จะต้องการให้มันไวไง damage มาตันอยู่ที่ 75,259 นะครับผม โอเคเอาไว้ที่ 70,000 นี่แหละที่เหลือผมจะอัดเป็น speed ไปเลยครับ นกกำลังลงมาเดี๋ยวรอชาร์จรอชาร์จชาร์จไปบุ้งให้เรียบร้อยกระเด็นตัวนี้ต่อไหมตัวนี้ต่อโอ้โห ยาว2ศพนะครับการกิ้งของเรา Elite Dragon เหรอเพื่อนเป็นไงเพื่อน กิ้งไปกิ้งไปอุ้มโอ้โหตาย2สะใจเว้ยการกิ้งเราลุยลาวาได้หรือเปล่าวะเดี๋ยวลองกิ้งลุยลาวาดูดีกว่า ถ้าไม่ทำอะไรพี่เลนนี่ไม่ใช่ BGZ ไอ้น้อง กิ้งในลาวาเร็วมัวแต่ขี้อยู่ดิกิ้งไปกิ้งไปเฮ้ยเสียเลือดนี่หว่าโอ้ การกิ้งไม่ทนลาวานะครับผม ฮาโน่จะเอาได้พี่จัดให้น้อง มังกรกำลังมาครับแลกกันไหมแลกกันไหมชาร์จปุ้มเข้าไปตาย1ตาย2 Elite Dragon ครับ2ศพภายในการกิ้งแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเอง ขึ้นด้านบนต่อเลยครับผม raptor มา raptor มาจัดให้หนึ่งทีตาย อีกหนึ่งตัวเหรอได้มากี่ตัวก็ได้พี่พร้อมไอ้น้อง จะเดี่ยวหรือจะ swinging ก็บอกมาพร้อมอยู่แล้ว ลอยไปทางนี้ได้ไหม เฮ้ยทางนี้เหมือนจะ ขึ้นไม่ได้ว่ะเดี๋ยวผิดทางครับลงด้านล่างก่อน ตรงนี้เป็นทางแปลกๆไม่ใช่เฮ้ยหล่นลงมาแล้วเฮ้ยตายไปเลยเฮ้ยโอ้เสียเยอะใช้ได้เจอลูกสไปโนด้วยว่ะเฮ้ย โอ้กำลังเล่นน้ำบายใจเลยมีความสุขดิ จับลูกสไปโนดีกว่ามั้งเนี่ย เลเวลเท่าไหร่เอ่ย เรามาดูลูกสไปโนตัวนี้กันดีกว่าครับผม ในน้ำนี่ปิรันย่าเต็มเลยนะครับ จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนเฮ้ยตัวเล็กน่ารักเลย เลเวลแค่60เองเหรอโอ้โหเลเวลน้อยไปดิ แต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้ดูเล่นกันแล้วกันครับผม จัดเลยแล้วกันจัดเลยแล้วกันทีเดียวร่วง สบายสบาย ทีนี้ก็ใส่เนื้อน่องต่อเลยนะครับ เนื้อน่องมีอยู่ เนื้อน่องเนื้อน่องเนื้อน่อง เฮ้ยมีอยู่ที่ตัวนิ่มเดี๋ยวก่อนลืม เดี๋ยวที่ตัวนิ่มดีกว่า ตัวนิ่มน่าจะได้มาเยอะแยะมากมายแล้วตอนนี้ จัดมาเอามา99อันนะครับผม เดี๋ยวถ้ามันหิวช้าผมก็จะใส่เป็นพวกลูกแก้วเลยนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลารออยู่ เอาเนื้อน่องเราก็มีเนี่ยเมื่อกี้ผมเลื่อนลงมาไม่สุดหรือมองไม่เห็นก็ไม่รู้โอ้ตาถั่วจริง <laughs> โอเคใส่ลูกแก้วไปหนึ่งลูกครับเพื่อความว่องไว จัดไปน้องเร็วๆเร็วๆเรียบร้อยครับเราจับสไปโนเด็กได้นะครับหนึ่งตัวครับผม ขึ้นมาขึ้นมาเฮ้ยปิรันย่าอย่าปิรันย่าเร็วเร็วเร็วมาทางนี้มาทางนี้เร็ว จะตายก่อนไหมเนี่ย รีบมารีบมา แหมจริงๆตัวขนาดนี้ก็น่าจะกัดปลาปิรันย่าตายดันไม่ยอมสู้นะครับผม เดี๋ยวจะเอาไว้ตรงนี้ก่อน ขึ้นมาขึ้นมาเร็ว อุ้ยด้านนี้มีมังกรใช่มังกรเปล่าเฮ้ยนกไม่ใช่มังกร จอดอยู่นี่แหละโอเค เดี๋ยวจะเอาลูกของสไปโนนะไว้ตรงนี้ก่อนแล้วจะวิ่งไปไหนเนี่ยเฮ้ยหยุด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 เฮ้ยทำไมมันวิ่งหนีอะจะวิ่งทำไมเนี่ยอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆโอเคโอเคครับผมทีนี้ก็มาต่อกันที่เกาะซอมโดโดนะครับผมจัดไปครับมีเยอะเลยครับผมหลายตัวหลายตัวจะชาร์จคาโนจะชาร์จครับเจอเรากิ้งก็กระเด็นแล้วมาเข้ามาเข้ามาได้เลยน้องโอ้โหตัวที่เข้ามาทีหลังก็โดนปลายหางนะครับตายครับผมเสือได้จัดให้ ตาผมอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ผมตาไวนะครับสามารถที่จะมองเห็นศัตรูได้ทัน ไอ้พวกไดโนเสาร์ตัวแปลกๆบางทีผมก็มองไม่ค่อยเห็นไงผมจะจ้องแต่พวกศัตรูเป็นหลักเอ้ยฟาดไปกระเด็นในน้อง มาด้านนี้ต่อเลยเฮ้ยลูกเสือ ลูกเสือโคตรน่ารักเลยว่ะโอ้ตัวเหมือนลูกหมาเลยเดี๋ยวจัดการไอ้คาโน่ตัวนี้ก่อนจัดไปคาโน่กระจุยเอาให้โดนเสือ2ตัวมาจากไหนไม่รู้ เฮ้ยอยากได้ลูกเสือตัวนี้ว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว จับไปด้วยแล้วกันครับผม ตัวโคตรเล็กอะตัวเองกับลูกหมาเดี๋ยวจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนยิงไปหนึ่งนัด ไม่ร่วงครับไม่ร่วง ผมไม่อยากจะใช้หอกครับเดี๋ยวแรงเกินไปเดี๋ยวตายอีก เฮ้ยอึดใช้ได้ครับผม ทำไมอึดอย่างนี้ทำไมอึดอย่างนี้ เจอหอกได้ไหมเนี่ยอึดขนาดนี้เลเวล370ครับลูกเสือนี่ไม่ใช่ลูกเสือสมุทรนะครับลูกเสือสำรองโอ้มา ยิงไปเฮ้ยจริงๆแต่ไอตัวนี้มันน่าจะเป็นลูกเสือสมุทรนะสีขาว อย่าหนีอย่าหนีอย่าหนีอุ้ยยังไม่ร่วงว่ะ จะใช้หอกก็กลัวมันจะตายไง ใช้หอกไม่ได้ ล่วงยังล่วงยัง มันหนีสุดชีวิตเลยนะครับ ไม่ร่วงง่ายครับผมสลบยากมากๆเลยลูกเสือตัวนี้ ตัวนี้สีสวยเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเลี้ยงจนโตเลยนะครับผม เฮ้ยด้านหลังมีตัวอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเราแวงมันก่อนเฮ้ยแม่มันแม่มันแม่มันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่จับลูกมันให้ได้ก่อน เฮ้ยอย่ากัดอย่ากัด โอ้โหตกใจนึกว่าจะไปกัดลูกเสือ เหลือลูกดอกนะครับอีกหนึ่งลูกเท่านั้นเองครับผม จะล่วงไหมจะล่วงไหมอย่าลงน้ำอย่าลงน้ำอย่าลงน้ำสลบเหมือดโอเคเคลียร์ ภารกิจเคลียร์แล้วเดี๋ยวรีบใส่เลยครับ รีบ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 ลูกแก้วไปลูกแก้วไปหนึ่งลูกโอเค ด่วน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 เนื้อน่องเนื้อน่องจัดไป ได้ไหมได้ไหม ขึ้นรัวๆนะครับตอนนี้ taming 99 นะครับเปอร์เซ็นต์ คิดว่าน่าจะจับได้แน่นอนเรียบร้อยครับเราจับลูกเสือนะครับตัวเล็กจิ๋วน่ารักได้หนึ่งตัวครับผม โอเคทีนี้ลำดับต่อไปก็จะเป็นการใส่เนื้อธรรมดานะครับ เนื้อธรรมดาตอนนี้ผมก็มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอก เท่านี้ก็น่าจะพอ โอเคครับเอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวผมขอกลับบ้านนะครับแล้วก็ไปเอานกมาคีบกลับบ้านก่อนดีกว่ากลัวมันจะตายนะครับผมไหนๆก็จับได้แล้วครับ เพราะว่าเกาะนี้ค่อนข้างจะมีแต่ไดโนเสาร์ที่โหดร้ายมากๆเลย ตามมาตามมา เดี๋ยวเอามาไว้ริมทะเลก่อนตรงนี้มีอีกหนึ่งตัวครับโอ้โหว่ายน้ำเล่นบายใจเลยสีคล้ายๆกันเลยนี่ ไอตัวนี้หัวดำตัวขาว ไอตัวนั้นหัวขาวตัวดำโอ้โหไปด้วยกันไหมไปด้วยกันไหมไปอยู่บ้านด้วยกันไหมเดี๋ยวลองหอกพิษดูดิตายหรือเปล่าอ่ะจัดไปจัดไป โอเค เอาไป2ตัวเลยนะผมเพศเดียวกันด้วยจะได้ให้มันเป็นพี่น้องกัน ใส่เนื้อน่องตามด้วย sedative ครับผม ขึ้นรัวๆไหมน้อง taming 99% เช่นกันนะครับผม ตามมาตามมาเร็ว เรียบร้อยครับจับได้2ตัวเลยลูกเสือไอ้2ตัวนี้ค่อนข้างจะเข้ากันมากๆนะครับ ตัวหนึ่งหัวขาวตัวดำอีกตัวหนึ่งตัวดำหัวขาวบวกหนึ่งด้วยโอ้แจมอุ้ยกระโดดได้ด้วย โอ้โคตรเจ๋งเลยไม่ธรรมดาครับ ทีนี้ก็ได้เวลานะครับกลับบ้านแล้วเดี๋ยวผมเอาเสือไว้ตรงนี้ก่อนโอเคไปเอานกมาคีบดีกว่า ไปหินผากลับบ้านกันดีกว่า เราต้องรีบมาที่นี่ก่อนที่ลูกเสือเราจะตายภารกิจนี้ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าไปโค่นนางพญาแมงมุมอีกโอเคครับผมตอนนี้ผมก็พานกยักษ์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะรีบไปรับลูกเสือให้เร็วที่สุดเลยครับแล้วก็เดี๋ยวจะวนกลับมารับลูกสไปโนด้วย น่าจะอยู่บริเวณใกล้ๆตรงนี้เลยครับผมไม่ไกลกันเท่าไหร่ หวังว่าลูกเสือเราคงจะยังไม่ตายนะอยู่หรือเปล่า อยู่ไหมอยู่ไหมลุ้นกัน หาย ไปไหนวะโอ้ เฮ้ยอย่าบอกนะตาย เฮ้ยยังไงเนี่ยเฮ้ยลูกเสือเราไม่อยู่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ลูกเสือกูไปไหนวะเนี่ยโอ้โห แย่เลยแย่เลย อยู่ไหนอยู่ไหน หาไม่เจอว่ะเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยแต่ไม่ได้ขึ้นชื่อว่าตายนี่ หรือว่าอยู่ในน้ำเดี๋ยวดูก่อนครับไม่แน่อาจจะอยู่ในน้ำก็ได้เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่ผมวิ่งกลับบ้านนะครับผมลืมเป่าให้มันหยุดอยู่กับที่นะครับผม โอเคเจอแล้วครับ โอ้โหเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วหนึ่งตัว เฮ้ยคาโน่เดี๋ยวคาโน่อย่ากัดอย่ากัด มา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 เร็วมาเร็วอ๋อมันโดนไดโนเสาร์กัดมันก็เลยวิ่งหนีมาครับรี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 บขึ้นเครื่องบินโดยด่วนเร็ว อีกหนึ่งตัวกำลังว่ายน้ำอยู่ครับ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นให้ไวเลยให้ไวเลยกัดไปกัดไปกัดไปเร็วเร็วเร็ว แม่งเอ้ยภารกิจช่วยลูกเสือ เร็วรีบเดินขึ้นมาแม่งเวลาเดินเสือกเดินช้าเดี๋ยวกูปล่อยให้ตายเลยโอเคขึ้นมาแล้วครับผม เอาหล่นไปหนึ่งตัว ทำไมอีกหนึ่งตัวมันหล่นวะเมื่อกี้มันก็ขึ้นมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องรอมันให้ขึ้นมาอยู่ด้านบนก่อนครับผม โอ้โหใจหายใจคว่ำโอเคครับเฮ้ยคาโน่เดี๋ยวเดี๋ยวโกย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 เฮ้ยอย่าลงไปโอ้โหโอ้โห จะลงไปทำไมวะเฮ้ย ลงไปทำไมมันก็ไม่รู้ครับเนี่ย passive passive มาทางนี้มาทางนี้ ไอ้พวกลูกเสือนี่เราก็ต้อง passive ด้วยเหรอไม่งั้นมันจะเดินเองนะครับแม่งเอ้ยมันไม่ให้พาลูกของมันกลับครับทีนี้ก็น่าจะปลอดภัยแล้วครับผม ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เวลามันจะขึ้นมันค่อนข้างจะเดินช้าไง มันไม่ยอมวิ่งขึ้นมานะครับผม โอเคเรียบร้อย ได้ลูกเสือกลับมาแล้วครับ หวังว่ามันคงจะไม่กระโดดลงไปอีกนะ เลเวลตัวแรกนะครับ553ตัวที่2เลเวล478นะครับผม ลูกสไปโนก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันเอาลูกเสือไปก่อน เดี๋ยวมันมาหลายตัวแล้วมันจะหล่นไง เอาเป็นตัวตัวไปนะครับผม มีอาการสั่นชักๆกระตุกเหมือนจะหล่นเครื่องบินแต่ไม่หล่นสักที <laughs> โอเคบ้านเราอยู่ด้านหน้าแล้ว กำลังจะปลอดภัยแล้วไอ้เสือ เรียบร้อยครับโอเคเอาเข้าไปเก็บในบ้านเลย บินเข้าไปดีกว่ามั้ง ตรงนี้ตรงนี้ สะบัดให้มันหล่นหล่นหรือยังเรียบร้อยครับปลอดภัย ทีนี้ก็ไปรับลูกสไปโนต่อเลยนะครับผมโอเคครับผมตอนนี้ผมก็พาลูกสไปโนนะครับกลับมาถึงที่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวผมขอรวบรวมนะครับอุปกรณ์ในการไปฆ่าบอสนะครับให้ครบแล้วเราก็ไปฆ่าบอสกันเลยดีกว่าครับผมเอาละครับผมตอนนี้ผมก็เตรียมอุปกรณ์นะครับทุกๆอย่างเพียบพร้อมเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระเบิดนะครับ C4 แล้วก็ rocket launcher นะครับตอนนี้ผมได้เตรียมนะครับไว้เยอะแยะมากมายคิดว่าน่าจะพอที่จะลุยกับบัตรมาเธอร์ได้นะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงแท่นอัญเชิญนางพญาแล้วนะครับรู้สึกว่าค่อนข้างจะตื่นเต้นนิดนึงเดี๋ยวลงไปใส่อุปกรณ์ให้พร้อมก่อนนะครับ ก็จะใช้เป็น artifact นะครับทั้งหมด 8 อันนะครับผม 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ ชื่อก็เราสามารถที่จะดูได้จากตรงนี้เลยนะครับผมขี้เกียจอ่านแล้ว แล้วก็จะมีพวกกรงเล็บเขี้ยวขอของไดโนเสาร์ต่างๆนะครับใส่ไว้หมดเลย โอเคตอนนี้ผมพร้อมนะครับเอาเป็นว่าไงเดี๋ยวเราไปลุยกับ Broodmother กันเลยดีกว่านะครับผม จัดไป มิติกำลังจะเปิดนะครับไม่น่าจะเกินอีก10 วินาทีครับผม ทีเล็กจะไปกับเราได้ด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ โอ้โห สังเวียนอันนี้ดูค่อนข้างจะอลังการนะครับ แจ่มเลยทีเดียว อีกนิดเดียวนะครับเราก็จะได้ไปลุยแล้วครับผม รู้สึกตื่นเต้นยังไงไม่รู้เนี่ย เราจะรอดชีวิตจาก Broodmother บอสได้หรือเปล่าอันนี้ก็ไปลุ้นกันนะครับผม ช้างจะไปด้วยเหรอช้างโอ้โห ไปดิไปดิ เอาเฮ้ยไม่ไปอ่ะเฮ้ย โอเคครับผมสรุปเลยก็คือว่าไม่สามารถที่จะเข้าไปลุยกับบอสได้นะครับไม่แน่ใจว่าเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรหรือเปล่าน่าเสียดายเลยทีเดียวครับ สงสัยจะต้องไปลุยกันในเซิร์ฟหลักแล้วนะครับผม โอเคครับงั้นเอาเป็นว่ายังไงใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ